ครับผมก็ขอสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วย
ครับ วันนี้ก็เป็นคืนที่สอง
นะครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีคุณน้องๆด้วยคุณพี่ด้วย
การ สวดอภิธรรม
ก็ขอบคุณคุณพ่อนะครับผมที่ชลบุรีที่โทรเข้ามาขอบคุณคุณยายด้วยครับผม
หรือว่าบำเพ็ญกุศลศพ แก่คุณแม่
ที่ส่งข้อความเสียงเข้ามา
สนิทอินทรันนะครับ
แล้วก็ ขอบคุณทางโคราชด้วยนะครับผมที่รับชุดนี้ไป
ครับขอเชิญชวน
ตัวนี้นี่จะสวยมากนะหายากด้วยนะครับผมดอกตัวนี้ผมให้ไป
พี่น้องบ้านเปือย นะครับเป็นคืนที่สองแล้วนะครับ
อันนี้จะออกดอกเป็นช่อเป็นปั้นที่สวยนะแต่ว่าตัวนี้
ขอเชิญชวน มาฟังพระสวดอภิธรรมนำกันนะครับ
ออกมาเช่นเดียวเองมีคุณพี่ไลน์เข้ามาโอเคเดี๋ยวทำงานก่อนคุณพี่แป๊บหนึ่งครับผม
ท่านใด นะครับมีความประสงค์
แล้วก็ แดงตัวนี้ด้วยนะอันนี้จะเป็นอันนี้เอาจักรพรรดิมาปรับปรุงนะครับผมจะเป็นไม้ที่สวยนะ
เป็นเจ้าภาพนะครับ สวดอภิธรรม เชิญ
พวกนี้ไปที่โคราชขอบคุณทางโคราชมากๆครับผม
นะครับ อาจารย์เพิ่นยัง
แล้วก็ขอบคุณคุณป้ามากครับผมคุณป้า
นั่งรอรับพี่รับน้องอยู่นะครับ
มีนะชุดนี้นะครับผมคุณป้ามีชุดนี้แล้วก็
ครับ เป็นคืนที่สองแล้วนะครับ
จะมีตัวนี้ต้นนี้ไปด้วยแล้วก็มี
ครับ
ตัวนี้นี่จะสวยนะเป็นไม้ที่ที่
ท่านใด ที่ได้เป็นเจ้าภาพไป
ที่ดอกที่ ดู
ขอขอบคุณ
แข็งแรง แล้วก็มีม่วงตัวนี้ด้วยเดี๋ยวจะพูดเรื่องม่วงด้วยนะคุณป้า
แทนเจ้าภาพนะครับ เจ้าภาพเป็นเป็นขึ้นนะครับ
ม่วงเนี่ยโอเคอันนี้จะมีชมพูตัวนี้ทำใหม่ยังไม่รู้ว่าจะสวยแค่ไหนนะไม้สมบูรณ์คุณป้าว่าต้องการเกรดพรีเมียมที่สวยราคาไม่ต้องกลัวกัน
เป็นคณะคณะนะครับ โดยท่าน ดรนิพนธ์ นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเกษ
จัดให้คุณป้าไปนะครับผม
นะครับ เป็นกระโดด
ก็
มาเป็นเจ้าภาพนะครับ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงคุณพี่เดี๋ยวผมถ่ายงานก่อน
แต่ละลายคณะนะครับ ที่
ก็ให้คุณป้าด้วยนะปุ๋ยชุดนี้นะครับผมอันนี้เป็นเร่งดอกนะสูตรเร่งดอกจะใช้สองตัวผสมกันนะครับคุณป้าใช้สองสูตรนี้ผสมกัน
ครับทาง คงจะเป็นพี่น้องมาแจ้งหลายคณะอยู่นะครับ
นะครับผม ก็อัตราส่วนการใช้ก็จะเขียนอยู่ข้างข้างกล่องอยู่แล้วนะ
เป็นคืนที่สองแล้ว นะครับ
ก็มีตัวนี้ไปด้วย
ครับ
กันเชื้อราของคุณป้าขอบคุณคุณป้ามากที่สุดนะครับผมคุณป้าที่อยู่กรุงเทพมหานคร
ขอเชิญชวนเด้อพี่น้องบ้านเปือยนะครับ ท่าน
ชวนชมตัวนี้นะครับผมอยู่กับผม
บ่ได้เป็นเจ้าภาพโอ้ยเฮาบ่ไปดอกอย่าว่าจังซั่นนะครับเด้อบ่ได้เป็นก็บ่ว่านะครับมาเป็นหมู่เป็นพวก
ไม่เคยได้ไปไหนว่าวันไหนจะขายก็ไม่ได้ขายก็เลยเปลี่ยนใจไม่ขายเขาเอาไว้ทำเป็นตัวอย่างให้ดู ว่า
นะครับมาให้กำลังใจ
จะขายทีไรก็มีปัญหามีปัญหามีแผล
นะครับแก่เจ้าภาพนะครับให้แก่ลูกแก่หลาน
อันนี้ปูนแดงทานะรักษาให้หายตัวนี้ไม่ได้ทาไม่ทาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายเองนะครับผม
เป็นไรก็ มาหนึ่ง
จะเป็นแผลไม่หยุดเลยก็เลยไม่ได้ปล่อยก็เลยเขาอยากอยู่บ้านก็ให้อยู่บ้านไปดอกใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับผมไม่ใช่ขี้เหร่นะ
หนึ่งเดียวกันนะครับต้องอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ ถึงว่าบ่เป็นพี่น้องก็เป็นพี่น้องร่วมบ้านนะครับ อย่าว่า
อันนี้คือการให้ปุ๋ยไม้จากกิ่งอวบๆอย่างนี้สวยสมบูรณ์แล้วก็เป็นไม้กิ่งสวยแล้วก็พร้อมที่จะออกช่อดอกมาให้ได้ชื่นชมแบบนี้นะครับผมคุณพ่อ
โอ้ยเฮาบ่แม่นพี่น้องเฮาบ่ไปดอกเว้ยว่าซั่นก็บ่แม่นนะครับ เพื่อเพิ่นเพื่อโต นะครับ งานจังซี่ครับบ่มีผู้ใด
ชวนชมก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยนะครับผมเดี๋ยวก่อนจะพูดเรื่องนั้นมาดูชวนชมชุดนี้ก่อน
อยากให้พลาดบ่อยากให้ยากบ่อยากให้เป็นนะครับ มี
ตัวนี้จะเป็นสาวสโนไวท์นะครับผมจะสวยนะสโนไวท์ไม่ใช่ขี้เหร่นะสโนไวท์ส่วนม่วงตัวนี้จะเป็นม่วงที่
มีสุข แต่ว่ามันต้องจำเป็นนะครับ ต้อง มี มีภาพนะครับ
ที่สีประมาณนี้นะม่วงอ่ะ
มีของมีภาพ
ไม้ใหม่อะไรก็ตามทีนะครับผมยังไม้ยังยังใหม่ๆอยู่อาจจะสียังไม่เข้มไม่ขึ้นเท่าไหร่แต่ตัวนี้ก็พอใช้ได้นะ
มีจากมีภาพนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ธรรมดาเฮาห้ามบ่ได้นะครับ
แต่ว่าถ้าเวลาออกช่อดอกตูมมาลักษณะแบบนี้
จำเป็นจำตาย เพราะว่า
ต้องเอาไว้ในที่ร่มเท่านั้น
ทางใด
ไม้ม่วงนะครับผมถ้าไว้ในแดดจะไม่ม่วงจะ
เฮาก็ย่านศีลบ่ได้ทั้งเนื้อทั้งข้าวนะครับ
จะสีจืดชืดและจะรวยไปแล้วไม่สวยเอาไว้ในร่มไว้ตั้งโชว์ในโต๊ะอาหารอะไรก็ได้
ฉะนั้น เรียนเด้อพี่น้องบ้านเปือย
หากระถางเก๋ๆมาใส่
ทุกท่านทุกหลังคาเรือน
ก็จะได้ไม้ที่สวยเอาไว้ชื่นชมม่วงจะเป็นไม้ที่
มาเป็น หมู่เป็นพวก
บ่งบอกถึงบุญบารมีอำนาจวาสนาอันนี้คือสีม่วง
เป็นเจ้าภาพนะครับมาฟังพระสวดอภิธรรมนะครับ
ตัวนี้ก็สวยแพ้กันนะ อันนี้ขึ้นสามกิ่ง
จากที่เมืองอื่นแขกทั้งไกลเพิ่นมาเห็น
เป็นลำเคียงที่สวย ตัวนี้ก็ไม่ใช่ไม้ขี้เหร่นะ
เพิ่นก็
เป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากด้วยนะกล้องโฟกัสโฟกัส
เห็นพี่น้องบ้านเปือยมาโฮมกันหลายๆมันก็
ชุดนี้นะครับผมไม้อ้วนๆนะชุดนี้ใหญ่ๆทั้งสามต้นอ้วนๆใหญ่ๆนะไม้ใหญ่สามต้นชุดนี้
อาจจะไปทดลองนะครับว่า งาน หน้าบ้านเปื่อยเนี่ย พี่น้องคนที่หลายแท้นะครับ
สามต้นสามร้อย อันนี้คือไม่มีการบวกเพิ่ม
ส่วนนี้
ให้ของแถมไปสองต้นนี้เลือกอย่างละต้นนะอันนี้ชมพูอันอันนี้จะดูต้นเล็กนะดูเล็กเล็กหน่อย
คงสิจางไปแล้ว เรื่อง ที่ว่าโควิดนะครับมันก็สิจางไปแน่แล้วก็อย่าประมาทนะครับ
ก็ของแถมนะคำว่าของแถมตัวนี้ตัวนี้ก็จะแข็งแรงหน่อยจะเป็นขาวตัวนี้จะเป็นขาวนะก็
ประมาทอะไรจางไปเมื่อใดก็ติดในเมื่อนั้นนะครับ มันก็จางไปแน่แล้วนะครับ
หาขั้นไหนจะเอาสามต้นนี้สามร้อยให้เลือกได้อย่างละต้น
แต่ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่เป็นบางส่วนนะ
สองสีนี้ หรือจะเอาหมดเนี่ยก็ได้นะ
ครับเราต้องรักษาเอานะครับ
เอาหมดเนี่ยก็ สามร้อยสามสิบนะถ้าเอาหมดเนี่ยสามร้อยสามสิบเลยนะถ้าเอาหมดนะ
พี่น้องเป็น ก็ได้ของกินไปแล้วนะครับ
ก็แล้วแต่แล้วแต่
ครับขณะนี้กับพี่น้องนะครับมาแจ้ง
ไม้นะครับผมอันนี้ม่วงชมพูตัวนี้ยังให้ไม่ได้
ความจำนง
อันนี้ไม้จะมีการพัฒนาไปเรื่อยเห็นไหมจะเปรียบเทียบให้ดูสีแตกต่างกัน
ว่าสิมาเป็นเจ้าภาพ ในคืนที่สอง เป็นท่านกำนันเกษียณ
อันนี้ ก็ไม้ทำใหม่นะอันนี้เป็นไม้พัฒนาใหม่ตัวนี้ก็เช่นกันกำลังได้ไม้ตัวใหม่มาอันนี้ไม่ใช่กินนารีนะกินนารีอีกแบบหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็
รายงานโมซี กำลังเป็น สมุนหลายท่านอยู่นะครับ ตอนนี้คงที่เป็น พระ
ได้ตัวใหม่ไม้จะ
ประหลัด ด้าน
ได้ตัวใหม่มาเรื่อยจะมีการพัฒนาสายพันธุ์อยู่ตลอดเวลา
สมองเราเนาะ ที่พระสงฆ์บันเปื่อย
ชวนชม
ที่จังใด
ที่เขาจะพูดกันว่าชวนชมจะไม่นิ่งเพราะว่าจะมีการ
ท่าน ประธานเจ้าภาพเพิ่นนะครับ ต้อง
เคลื่อนไหว
เป็นขึ้นหกลูกนี่ก็อาจจะเป็นหกลูกที่เรา
เดินไปเดินมา <laughs> อยู่ตลอด เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ
ต้นนั้นไปไหนล่ะ
แต่โมเป็นหยังนะครับท่านใช้โบกหรือว่าจังใดก็โมเป็นหยังนะครับแล้วแต่ศรัทธานะครับศรัทธา
ที่คุณพ่อโทรมา พอดี ผมจะตัดเสียบคุณพ่อพอดีพอดีผมผมผมว่าผมผมคิดได้แล้วนะไหนเราอยู่ตรงไหนล่ะ
มีเท่าใดก็ มาเป็นเจ้าภาพเท่านั้นนะครับ
เอ๊ะผมว่าผมยกมานะ
เป็นเจ้าภาพ
ผมไปไว้ไหนล่ะ
ซ่องเดียวเพิ่นก็ใส่ซ่องเดียวเพิ่นก็เป็นไป
อ้าวหายไปไหนล่ะ
หก หก
ผมยกมานะพอดีผมไปถอนไม้มานี่ผมจะมาเสียบ
พัน นะครับหกอาหารนะครับ
<laughs> ไปถอน
เพิ่นก็สิเป็นทางการทางใดครบนะครับเพิ่นก็เป็นเดียวนะครับ
ผมไปถอนมาพอดีมีหลายท่านชอบอยู่ไหนล่ะผมไปไว้ตรงไหนล่ะ เอ๊ะแล้วใครเอาไปล่ะตอนแรกผมว่าตั้งไว้ตรงนี้นะตั้งโชว์ตรงนี้เลย
ท่านเจ้าภาพใดเพิ่นเป็นความประสงค์บ่ครบ จังซี่เพิ่นก็เป็น
ม่วงม่วงต้นนั้นที่คุณพ่อโทรเข้ามาถามพอดีผมจะตัดเสียบแล้วคุณพ่อ
เจ้าภาพผู้เดียว นะครับ เจ้าภาพ เพิ่นใส่บ่ครบจังซี่ก็สิเป็น
ตัดสินใจตัดเสียบแล้วอ๋ออยู่ตรงนี้เอง
หกท่านนะครับ
นี่นี่อยู่ตรงนี้เอง ต้นนี้แน่คุณพ่อต้นนี้แน่นอนใช่ไหมที่คุณพ่อเออนี่แหละต้นนี้ที่คุณพ่อโทรเข้ามานะคุณพ่อที่ชลบุรีเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อดูแล้วเหลือต้นเดียวที่บ้านตัดเสียบตัดเสียบก่อนคุณพ่อตัดเสียบก่อน
คงสิเข้าใจ นะครับเนาะ ย้ำอีกนะครับฝากเชิญชวนพี่น้องเด้อนะครับหลังจาก
เอาต่อผมไปถอนต่อมาแล้ว อันนี้ให้คุณพี่ดูอันนี้จะเป็นก็เล่นที่ก็ได้นะพี่ อันนี้ไม้ยังเพิ่งบานเองดอกก็ยังอันนี้เพิ่งจะบานนะดอกก็ยังไม่มีอะไรให้ให้ตื่นตาตื่นใจหรอก
ท่านเอาคอกล้วยเขาคอกแล้วเสร็จภารกิจแล้ว นะครับ เดินทางมาบ้านเจ้าภาพนะครับ
แต่ก็สวยอยู่ตัวนี้คุณพี่อยากได้
ขอน้ำซ้ำปลาทางเจ้าภาพเป็นก็คือตอนรับพี่ตอนรับน้องอยู่นะครับ
ชอบนะ พอดีโอเคนะ ถ้าคุณพี่ชอบนะผมก็ยกให้แต่ว่าก็มีพี่อีกท่านหนึ่งก็สนใจตัวนี้พอดีจะมีอยู่ต้นหนึ่งนะต้นเล็กนะ
ขอให้พี่น้องมานะครับ คงจะได้กินของแรงน้ำกัน นะครับ
ผมจะตัดต้นเล็กเสียบนะพอดีผมเจอแล้วต้นเล็กผมก็เลยปล่อยต้นนี้
กินของแรงแล้ว นั่งเป็นหมู่เป็นพวกจะข้าวจะคอยเมื่อนะครับ
ผมเห็นต้นเล็กมีแล้วต้นหนึ่งก็จะตัดเสียบอันนี้สวยมากเลยเป็นไม้บ้านๆนะแต่ว่า
ทางใด มีตรงไหนก็อยู่เป็นหมู่เป็นพวกไปจนฮอดแจ้งก็บ่ว่ากันนะครับ
เป็นไม้หายากด้วยนะตัวนี้บอกให้แต่ว่าชื่อไม่รู้หรอกไม่รู้ชื่อหรอกไม่รู้
ให้ดีหลายนะครับ
โอเคคุณพี่คุณพี่เริ่มจะรุนแรงมาแล้ว
ครับช่วงนี้ก็สิโอนไม่ไป
<laughs> พอดี
ทางคณะกำนันก่อนนะครับ
ในหมู่บ้านจะมีงานนะผมมีงานพอดี
เพิ่นสิได้ อ่านรายนาม
น้องน้องที่มาช่วยทำงานนะครับผมคุณแม่คุณแม่จากไปก็คุณแม่น้องที่มาช่วยทำงานที่บ้านผมคุณแม่จากไป
ผู้มาแจ้งความประสงค์ เป็นเจ้าภาพในคืนที่สองนะครับ
ก็เมื่อวานนะครับผมก็พอดีมีงานหมู่บ้าน ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมก็ขอแสดงความเสียใจกับ เอฟ ซี นะครับผมท่านหนึ่งนะครับผมที่คุณแม่จากไปวันนี้เช่นกัน ก็ที่เข้ามาใหม่ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผม อันนี้ก็ชมก็มี เท่านี้นะครับผม ก็คือนี้มีเท่านี้พอดี ผมทำคนเดียวผมทำได้เท่านี้แหละก็ส่งให้คุณป้าผมว่าก็เยอะแล้วนะก็มีคุณ อีกท่านเดียวมาช่วยที่โคราชนะครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณชุดนี้ด้วย แล้วก็เผื่อได้ชุดนั้นหรือว่าชุดนี้ก็จะโอเคมากๆที่สุดคืนนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆครับผมคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านที่อยู่นานๆแล้วก็ท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยขอบคุณท่านมากๆ ก็จะพยายามทำไม้ตัวใหม่แปลกๆสวยๆให้ได้มาดูกันนะครับผมให้มาดูกันได้เผื่อจะชอบตัวไหนก็จะได้ช่วยเอาไปเลี้ยงกัน
ค่ะก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเฮาเนาะค่ะ ชาวบ้านเปื่อยเฮา
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะก็เป็น